ปาด ได้บ่อ้ายได้อยู่บ่ ปาดหนูงมปลาลงปลามาเด้องมปลาเด้อมื้อนี้เด้อ ยายพันเจ้าคือบ่ลง
กูว่ามีถุงเท้าไหมยี่หัว จอยงมก่อนเนาะ
น้ำหน่อยๆเนาะเป็นแต่ได้อยู่นี่ โอ้คือเอาคักแน่คือเกียกคักเกียกแน่ถ้าเกียกกี่ต้มแหม่ <laughs> สอนปลาเขาบ่ให้สอนอันนี้เด้
โอ้ยกูมีถุงเท้ากูอยากกูเหยียบหนามึง
ไปไปลงไปลงไป นั่นไอ้ตุ๊กงมเห็นบ่นั่น
อันจะร่วมมาได้อ่านที่กรมน้ำ
อันอันมันจะโดนเรามันมัน
โอ้ย
เด้อ ข้าตมบ่ย้ายเจ้า เมบไปโลดเป็นหยังล่ะ โอ้ยหมากับพ่อหมาปุ่นนะ
โอ้ย
อันอันขึ้นมาทางนี้มา
ไม่เราจะอยู่ตรงนี้
แม่งแหไผ่หลายตุก
แม่พยาจารย์ที่
ได้กับสูข้าสมหรอ
เออ
จะงม
ไปเหยียบปาก
ใส่บังกันนะมึงนี่แม่ย่ายคือบ่งมนี่อ้าวขึ้นไปจังซี่ เฮ้ย
บอกนี่บอกผม
ป้า ขึ้นไปจังซี่
นั่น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 เขาเห็นแล้ว
เป็นไงแท้
ไง
หอยหอยหอย
เหยียบตีนได้
หอยหอยโอ้ยป๋าป๋า
ที่ตีนเลยเออตาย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 
เออกี่ตมหลายคักเนาะ
ไปก่อนเดี๋ยว
ไอ้มันแห้งค่ะค่ะจังมาเอาเอา ไม่เหยียบน้ำ
หอยอันนี้คือหลายแท้อุ้ยอุ้ยได้ปลาตัวนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอามันอยู่ในตมนี่ดีเด้พุ่นน่ะ
เออมันอยู่ในตุ่ม
กินไปก่อนให้กินก่อนเห็นบ่ยาบ้าน
ต้นอะไรก็จะยึดทิ้งไว้นี่
ได้บ่
นี่หันละ
เอาหอยเซอรี่กับนี่
หอยเชอรี่หลายหลาย พี่นี่แหม่เอาหอยที่หลายแถเอาบ่เฮา
เอาแม่เอาแม่มันตายที่เขา
บ่เลย
นี่มองนี่ แข็งหลังมันอยู่นี่ ที่มองนี่
จ้าได้แล้วปลาเข็งตัวบักใหญ่นะคะนี่ ปลาเข็งตัวบักใหญ่
มันถึงมันอยู่ทางข้างนึงเราเป็นยังไง เราปล่อยได้จอยตัวไง
เออตำนั่นพอแล้ว เล่าขึ้นโคกแน่นอนเฮ้อนะมึงนั่น เออ นั่นดิ
นี่นี่ละปลา
อ้า ได้แล้วโอ้โหแม่น มันเห็นมันออกที
มันอยู่หันแล้วมันบ่ไปดอกมันอยู่หัน
เมื่อยกูก็ไปบ่ไหวสัว <laughs> ยายเหนื่อยจังเลย
มันอยู่ในหนีป่ะ
เอาหนูกินอะไรน่ะ
มาแล้ว
หนูกินข้าวโพดตัวน่ะ
เพื่อน <laughs> ปากหัว
นี่บ่
สมหลายครับเนาะ
นี่ค่ะ
ยายปี
โอ๊ย
จ้า
นี่ยังไง
แตงอ่อนอยู่ไหนอ่ะ
แตงอ่อนนอนอยู่โน่น
จะไปหา
ไม่ต้องไปหามันหรอก
นี่คือ
ค่ะปลายังกระจอย
ก็พอ
<laughs>
เออปะคอ
ตัวเดียวนี่ละ ว่าตัวนั้นมันใหญ่กว่านี้
บ่มีตัวเดียวล่ะก็หลายตัวอยู่ล่ะ
แล้วบอกกันเราออมเดียว ตีในของแห เออเออเออ เออขากูจังเอ็นพริก เอ็นพริกเอ็นขาพริกบาดตาย
แม่
จับเอาไว้ปากก่อนนะเอ็นขาไอ้พริก
โอ้
ยังบ่ถึงข้างเอ็นขาพริก
อ๋อ
โอ้ยตายท่าน้องจริงเลยนะ
มันสิหามึงหามกู
พ่อเหี้ย เอ้ยหลุดมือสั่น
โอ้ย กูละงดหลายนะบาดนี่ ถึกยากๆหลุดเมื่อ
ไหนหลุดมือแล้ว
กูละงด
อย่าด่ากัน
ถึกยากๆจังไหนจังไปเฮ็ดหลุดมือ
ด่ากันตลอด
บ่ได้ดอกมื้อนี้ บ่ได้กินหามดอกหลุดมือล่ะ
ไม่ต้องกินดอก ไง
ใบมันลงไปซะ
โอ้ย
อย่าไปคอใหญ่ตัวนี้ก่อน
ป๊าดปลาคอตัวบักใหญ่หนึ่ง
จอย ว่าไปมันขึ้นหันเด้นั่น หันวนรถอ่ะ อันมุมแม่จอย
นี่เอาไปหมองหมองเขา
พุ่นมุมพุ่นจอย
เออ เสียดายเด้บ่ได้ซ้ำ
เราฟังอยู่ด้วยดิ
เออเอาหมองฟังไป
มันรอฟัง
ฮะ แต่สิได้บ่ได้ซ้ำโอ้ยงงบักไทย แค่ดีสิไม่ออมจับเนาะ
สมหลายปานนี่ ขึ้นจะข้าวละวานนี่มันจังมาขึ้นหันใจจังวานใจ
เออ
หนูงงเลยอะไร
ฮะ
หนูงงเลย
ที่ตมมันลึกมากเลยที่ตม
เมื่อยตมเลยเนาะสู
นี่ดิ
ทั้งอก
นี่อ้อม
ปะคอบ่
เออ
จิกตีนเขาต้อมต้อมตีนเขาน้ำจิกไปน้ำตูดตีนเขาน้ำ
เห็นบ่อ้อม นี่ละ ไปเชียง เอออัน
โอ้ย
โอ้ยทำไมยาย
นั่นไง
ย่างเร็วก็บ่ได้ย่านเหยียบหอย